คนบางคนอยากจะบวช มีคนบางคนอยากจะบวชนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปทำกล้วยบวชชีขายดีกว่า นะฮะ เมื่อเช้านี้ทุกท่านคงจะได้ รับชมรับฟังแล้วก็ผมแจ้งให้ทราบแล้วนะครับว่า มีคนบางคนไปยื่นความจำนงขอบวชจริง แต่ไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ ไม่ได้รับการอนุมัติให้บวชได้นะครับเนื่องจากต้องคดีอาญา ปรากฏว่ามีการ ให้บุคคลอื่นบวชแทนหรือมีการอุปสมบทคนอื่นแทน ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นเรื่องของเขา แต่ อยากจะฝากเตือนไปยังคนที่จะคิดจะมาบวชแทน ให้คำนึงถึงความชอบธรรม ถ้าเรามาบวชเพื่ออะไรครับ เป็นเด็กรับใช้เขามาบวชแทนเขา บวชแก้บนบวชสะเดาะเคราะห์ หรือมาบวชเพื่อที่จะต้องการให้การรับปากคำมั่นสัญญากับทาง FC ที่เป็นเจ้าภาพเนี่ย ผ่านไปเนี่ยนะครับ แล้วคิดว่าจะมาบวชแค่3 วัน 7 วันแล้วก็เลิกเนี่ยอย่าทำเลยครับเปลือง นะครับเปลืองครับ จากคุณพิมพ์ศินีสวัสดีครับ พี่วรรัตน์ นะครับ ทุกท่านครับ อย่าบวชเลยครับถ้าจะบวชแค่3 วัน 7 วัน นะฮะ ฝากบอกผู้เฒ่า นะฝากบอกผู้เฒ่า ที่จะมาบวชเพื่อสะเดาะเคราะห์ บวชแทนบวชแก้บน บวชเพื่อให้การ ใช้เงินในการอุปสมบทที่มีการ บริจาคมาจาก FC นะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์เนี่ยเชื่อผมเถอะครับอย่าบวชเลยครับ ได้ข่าวว่าคนบางคนเมียป่วยหนัก มีคนบางคนพ่อป่วยหนัก ทุกท่านดูนะนี่คือคนที่อยู่ใกล้ไอ้ห้าตอนนะ ฟังให้ดีๆนะทุกท่านนะ นี่คือชะตากรรมของคนที่อยู่ใกล้ไอ้ห้าตอนปาฏิหาริย์เนี่ยนะครับ หรือเราเรียกว่าไอ้ห้าตอนมหัศจรรย์เนี่ยนะครับ เมียป่วยหนักบางคนพ่อป่วยหนัก บางคนโดนคดีความอุตลุดเลย นะบางคน บ้านแตกสลายขาดไม่มีที่จะนอนถูกติดตามหนี้ธุรกิจล้มเหลว ไปดูดิครับไอ้หมูไปดูดิครับ ทุกท่านครับห้าตอนจัดสรรครับ การบวชไม่ได้ช่วยลบล้างความชั่วความบาป การบวชไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงคำพิพากษา โดยเฉพาะการบวชที่มีการไหว้วานคนอื่นบวชแทนเรา นะครับ มีการไหว้วานคนอื่นบวชแทนเราเพราะเรามีมลทิน เรามีมลทินเราไม่สามารถบวชได้เราเป็นบุคคลต้องห้าม สิ่งเหล่านี้เหมือนการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำจริงๆทุกท่าน คุณปิ่นสวัสดีครับพี่เอ็มซิดนีย์พี่ตุ๋ยสวัสดีครับ คุณลาวาสวัสดีครับ คุณวรรัตน์ สวัสดีทุกคนเลย คุณวัชรินทร์สวัสดีครับ สิ่งเหล่านี้เหมือนการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ นะครับระวังนะครับคนที่จะบวช ถ้าไม่บริสุทธิ์ใจ ระวังนะครับเดี๋ยวอาจจะมีเคราะห์ ระวังจะมีเคราะห์นะครับบางทีไปรับเคราะห์แทนเขานะฮะ คุณแสงจันทร์สวัสดีครับ ระวังจะมีเคราะห์ เพราะสิ่งที่กำลังกระทำการตรงนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าบริสุทธิ์ใจกันหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าทำไมจึงต้องมาเลือกวิธีการบวชแบบนี้ทั้งที่ตัวเองมีมลทิน และเมื่อตัวเองทำไม่ได้ ทำไมต้องให้คนอื่นทำแทน สิ่งเหล่านี้คือการเรียกกันว่าการสร้างกุศลเหรอครับ ผมแนะนำให้นะครับ ถ้าบวชไม่ได้ก็ไปทำกล้วยบวชชีขาย นะครับ แล้วฝากบอก นะครับไปยัง ตาแก่ที่จะบวชด้วยนะฮะ อย่ามาเดินผ่านหน้าบ้านผมนะไม่แน่เดี๋ยวผมจะเอาหนังกระติกยิง ปิ้ว ระวังนะฮะ ระวังหัวหนังกระติกยิงล้อนะฮะ หยอกหยอกอย่าคิดมากหยอกหยอก คนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ นะครับ บวชแล้วครับ ฮะ เฮ้ย ไม่มีทางมั้งไม่มีทาง ถ้าทำได้ผมจะไปยื่นหนังสือครับ ถ้ามี การบวชผมจะไปยื่นหนังสือครับ ผมจะเดินทางไปจังหวัดหนองคาย เพื่อไปยื่นหนังสือ ถึงท่านเจ้าคณะจังหวัด นะครับถามหาความเหมาะสมและความถูกต้องตามพรบสงฆ์ นะฮะ งานนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบวชหรือยังนะแต่ถ้าบวชไปแล้ว ก็ลองดู แต่ถ้ายังไม่ได้บวช นะแต่ถ้ายังไม่ได้บวช ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าคิดว่าอุปัชฌาย์ <coughs> เดี๋ยวนะ คือผมไม่เข้าใจว่า FC เป็นอะไรกันไปหมด นะครับ การบวช ลักษณะเหมือนกับเป็นการทำคอนเทนต์เนี่ย มันดูแล้วมันไม่ค่อยจะบริสุทธิ์เท่าไหร่นะสำหรับผม นะครับผมดูแล้วการบวชแล้วก็มีการถ่ายทอด เพื่อจะแสดงให้กับ FC ได้เห็นว่าเราเนี่ยบวชแล้วนะ คือคุณบวชแต่เปลือกนอกแต่ใจคุณไม่ได้บวช คุณแค่เปลี่ยนเครื่องแบบ คุณแค่แต่งเครื่องแบบ แต่ใจของคุณไม่ได้บวช คำว่าบวชคือการชำระล้างจิตใจชำระล้างกิเลส นะชำระล้างสันดานหยาบ ให้ออกจากร่างกายต้องการฝึกฝนตัวเองให้หลุดพ้น เขาจึงเรียกว่าบวช นะ แต่ถ้าหากคุณไปบวชแล้วก็มีการถ่ายทอดสดเปิดรับบริจาค คุณบวชโดยที่คุณพยายามทำเป็นคอนเทนต์ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้บุญครับ ยังไงก็ไม่ได้บุญ เชื่อผมเถอะไม่ได้บุญ นะครับเดี๋ยวผมเช็คอีกทีก็ได้ว่าบวชจริงหรือเปล่า หารูปให้ผมหน่อยดีกว่าหารูปมาดีกว่าถ้ามีการบวชแล้วหารูปมา หารูปมาครับผมจะเดินทางไปที่จังหวัดหนองคายเอง ต่อให้ผมต้องเดินทางไปแบบฉุกเฉินผมก็จะไป นะครับผมฟังจากทางวัดโพชัย นะครับ เขายืนยันแล้วนะครับว่ามีบุคคลบางคนมายื่นความจำนงขอบวชจริงแต่คณะสงฆ์ไม่อนุมัตินะครับ คณะสงฆ์ไม่อนุมัตินะครับแต่ถ้าใครมีหลักฐานว่า คนที่มีคดีความคดีอาญาแล้วบวชได้แล้วช่วยส่งให้ผมที ช่วยส่งให้ผมทีครับผมจะเดินทางไปตรวจสอบ ว่าการบวชนั้นอุปัชฌาย์ทำถูกต้องหรือไม่ นะครับผมจะไปตรวจสอบว่าการที่บุคคลคนหนึ่งบวช ในระหว่างที่ตัวเองต้องคดี ทำให้ผู้อื่นตายเนี่ยนะครับสามารถบวชได้ คดียังไม่ถึงที่สุดก็จริงแต่มันมีการตัดสินไปแล้ว สวัสดีคุณดวงพรคุณต้นหอมคุณเมนี่คุณแวมไพร์คุณถุงเงินคุณพิมพ์ศินีคุณต้า ทุกท่านครับ สรุปแล้วบวชจริงหรือเปล่าหรือเป็นเพียงข่าวลือ มีรูปไหมครับ มีใครมีรูปไหมครับขอรูปหน่อยเอาจะ มีรูปไหมครับถ้ามีรูป ผมจะเดินทางไปจังหวัดหนองคาย ต่อให้ผมต้องเดินทางไปวันพรุ่งนี้ผมโอ้พรุ่งนี้ได้วะพรุ่งนี้19ไปได้ ผมจะไป เองบวชวัดไหนข้าจะไปวัดนั้น ข้าอยากรู้ว่าสิ่งที่เองทำนั้นเนี่ย มันถูกต้องเหรอ มันใช่ไหม มันถูกต้องตามพระธรรมวินัยไหม ถูกต้องตามกฎหมายไหม นะครับ ยังหรอกครับยังไม่ได้บวชหรอกครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งคุย มีคนไปบวชแทนนะครับผมคุยกับพระอาจารย์ นะครับ นะครับ มีคนสั่งห้ามไม่ให้ถ่าย อ๋อซ้อมรำเนี่ยคือการบวชกลายเป็นการเล่นปาหี่ครับต้องมีขบวนนางรำยาวไปร้อยๆคน คือกูไม่เข้าใจว่าการบวชของพวกมึงเนี่ย ทำไมต้องสร้างภาพขนาดนั้น ทำไมต้องสร้างภาพต้องมีนางรำลำไปร้อยๆคนเพื่อที่จะโชว์ว่าข้าเป็นผู้มีบารมี ใช่เหรอ สวัสดี แอดสวนโคราชนะครับ คุณสวนโคราชสวัสดีคุณมอลลี่คุณธีรศักดิ์คุณสันติ นักโทษบวชไม่ได้ครับ นะครับคุณสันติบอกนักโทษบวชไม่ได้นะครับ แล้วก็ มีข้างไข่บวชแทนก็ตามที่พระอาจารย์ได้บอกผม นะครับ พี่สันติครับพระอาจารย์ท่านบอกผมแล้วว่ามียูทูบเบอร์บวชแทน นะได้ข่าวว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่บวชแทน ไม่รู้จะบวชไปเพื่ออะไร นะครับ เดี๋ยวก็โดนด่าอีกอะ ทุกท่านครับ จำได้ไหมครับมีคนบางคนนะด่าพระส้นตีนอย่างเงี้ย นะด่าว่าด่าพระเยอะแยะไปหมดเลยมีคนด่าพระปรามาสพระ นะครับแต่ อยากบวชเป็นพระ พระศาสนาจะมัวหมอง พระศาสนาจะลุกเป็นไฟ พระศาสนาจะเกิดความแตกแยก พระพุทธศาสนาจะเกิดความมัวหมองครับ ถ้ากลุ่มคนเหล่านี้ นะครับได้มีการกระทำการใดก็ตามที่เข้าข่าย เป็นการใช้พระเหลือง นะเป็นการใช้พระเหลืองในการทำสิ่งที่ไม่ชอบอันนี้ผมจะไม่ยอม นะครับถ้าคิดว่าจะบวช เพื่อหารับประทานผมจะไม่ยอม ถ้าคิดว่าจะบวชเพื่อแก้บนสะเดาะเคราะห์ นะครับ นะผมก็จะไม่ยอม ผมจะเดินทางไปพบท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านเจ้าคุณ วัดโพชัยและจะถามท่าน อย่างตรงไปตรงมาว่า ทำได้ใช่หรือไม่ครับท่าน และถ้าทำไม่ได้ เหตุไฉนอุปัชฌาย์จึงกล้าดำเนินการให้ หรือว่ามีการทำบุญอะไรบางอย่าง หรือเปล่า นะฮะทุกท่านครับอาจจะต้องเดินทางไปพิสูจน์ทราบนะครับ อาจจะต้องเดินทางไปพิสูจน์ทราบว่า คนบางคน ได้บวชที่ จังหวัดหนองคายจริงหรือไม่ นะครับเราน่าจะชวนจะไปสักหลายๆคนนะฮะ ไปกันสัก 20-30 คนเป็นไงครับ เดี๋ยวนะ